สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหยกจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยเอกลักษณ์ไทยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ เราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อคำทักทาย สัญลักษณ์ต่างๆ ประจำชาติไทย ประเทศไทยสี่ภาค แล้วก็มารยาทในการอยู่ร่วมกันของคนไทยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรานะคะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หัวข้อต่างๆนะคะ เด็กๆ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูหยกเลยนะคะ คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี คำทักทายประจำชาติไทยนะคะ ก็คือคำว่า สวัสดี ผู้ชายก็จะพูดว่า สวัสดีครับ ผู้หญิงก็จะพูดว่า สวัสดีค่ะ
สัญลักษณ์ต่างๆ ประจำชาติไทยก็คือธงชาติค่ะเด็กๆ ธงชาตินะคะจะมีทั้งหมด 3 สี จะมี สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา แล้วก็สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ
สัตว์ประจำชาติไทยก็คือช้างค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติไทยก็คือดอกราชพฤกษ์ ประเทศไทยสี่ภาค ก็จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้ค่ะ แล้วแต่ละภาคนะคะก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มารยาทในการอยู่ร่วมกันของคนไทย เด็กๆ คะ โดยทั่วไปแล้ว เมื่อเราเจอกัน หรือว่าเราเจอผู้ใหญ่ เราจะกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เด็กๆ คะ และถ้าเราทำผิดต่อเพื่อน หรือว่าผู้อื่นทั้งที่เราตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ เราจะกล่าวคำว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ
และถ้ามีผู้ใหญ่นะคะ ให้ของเราไม่ว่าจะเป็นคุณครูให้ขนม ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ หรือว่าผู้ใหญ่ที่เด็กๆรู้จักนะคะ เด็กๆจะต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย